สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังการรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ SVI เผยควบโทโฮกุ ไพโอเนียร์ช่วยคุมต้นทุน SVI เดินเกมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านซัพพลายเชน เสริมศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลก หลังเข้าซื้อหุ้นโทโฮกุไพโอเนียร์ประเทศไทย หรือ TPT เพื่อบริหารต้นทุน อุปกรณ์ต้นน้ำสำหรับการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หนุนอัตรากำไรสุทธิ SVI ภายใน 3 ปีข้างหน้า เพิ่มขึ้นอีก 2-3% นายสมชัย สิริปัญญานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัท SVI จำกัดมหาชน หรือ SVI ผู้ประกอบธุรกิจให้บริการแบบครบวงจร ในการประกอบผลิตภัณฑ์ประเภทวงจรไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์สำเร็จรูป ให้แก่ลูกค้าในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ต้นแบบเปิดเผยว่าบริษัทมุ่งเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการด้านซัพพลายเชนในกระบวนการประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มความสามารถการแข่งขันในอุตสาหกรรมของ SVI ในฐานะ1ใน 50 อันดับของผู้ผลิตผลิตภัณฑ์ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ของโลก เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าอุตสาหกรรมทั่วโลกให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้การเข้าซื้อหุ้น 100% ในบริษัทโทโฮกุไพโอเนียร์ประเทศไทยหรือ TPT ถือเป็นกลยุทธ์สร้างการเติบโตในระยะยาวที่สำคัญของ SVI ที่ต้องการเข้ารวบกิจกรรมซัพพลายเชนระดับต้นน้ำในภาคอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โดยใช้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของ TPT ในการผลิตและบริหารจัดการกระบวนการผลิตอุปกรณ์สำหรับประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เนื่องจากสินค้าที่ TPT สามารถผลิตได้นั้น ปัจจุบันบริษัทยังคงนำเข้าจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ ทั้งจากประเทศจีน ประเทศมาเลเซีย และประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรป ดังนั้นการได้มาซึ่งธุรกิจของ TPT นั้น นอกจากจะนำมาซึ่งต้นทุนการผลิตโดยรวมที่ต่ำลง ยังสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการขนส่งและความเสี่ยงด้านซัพพลายเออร์อีกด้วย TPT เป็นจิ๊กซอว์ที่เข้ามาช่วยเสริมศักยภาพการผลิตของ SVI ก้าวสู่การบริหารซัพพลายเชนวัตถุดิบในระดับต้นน้ำของอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ สนับสนุนขีดความสามารถการแข่งขันในตลาดโลกที่ดียิ่งขึ้น จากการบริหารต้นทุนการผลิตโดยได้ดี ส่งเสริมอัตรากำไรสุทธิที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอีก 2-3% และกำไรต่อหุ้นจะปรับตัวดีขึ้นกว่า 10% ในอีก 3 ปีข้างหน้า นายสมชายกล่าว SVI อวดกำไรงวดนี้พุ่ง 108.7% SVI กำไรสุทธิ 521 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 108.7% แม้เผชิญแรงกดดันจากต้นทุนวัตถุดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ด้วยการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ และปรับราคาสินค้ากับคู่ค้าหนุนอัตราการทำกำไรเพิ่มเป็น 11.8% ตอกย้ำกลยุทธ์รุกผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์สื่อสาร 5G และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์รับกระแสเมกะเทรนด์โลกมั่นใจปีนี้เติบโตตามแผน 10% นายสมชาย สิริปัญญานนท์ กรรมการผู้จัดการบริษัท SVI จำกัดมหาชนหรือ SVI ผู้ประกอบธุรกิจให้บริการแบบครบวงจรในการประกอบผลิตภัณฑ์แบบประเภทวงจรไฟฟ้า และผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์สำเร็จรูปให้แก่ลูกค้าในภาคอุตสาหกรรม เปิดเผยถึงผลการดำเนินงานในไตรมาส 3 ของปีนี้ ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน บริษัทประสบความสำเร็จมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยมีกำไรสุทธิ 521 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 108.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และเพิ่มขึ้น 214.7% หากเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ ซึ่งมีปัจจัยความสำเร็จมาจากการบริหารจัดการด้านต้นทุนและซัพพลายเชนในการจัดซื้อวัตถุดิบที่มีประสิทธิภาพ แม้ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากการขาดแคลนวัตถุดิบ และต้นทุนที่เพิ่มขึ้น รวมถึงบริษัทยังสามารถเจรจาปรับราคาสินค้ากับคู่ค้าได้ ทำให้อัตราการทำกำไรในไตรมาสนี้ปรับตัวขึ้นเป็น 11.8% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าที่ 4.3% และยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยของบริษัทที่เฉลี่ยอยู่ที่ 4-5% ขณะที่รายได้รวมในไตรมาสนี้ยังอยู่ในทิศทางเดียวกัน โดยทำได้ 4,411 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 5.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน และสูงขึ้น 15.2% หากเทียบกับไตรมาสก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นผลมาจากกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของบริษัท ในการรุกขยายผลิตภัณฑ์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ในกลุ่มอุปกรณ์สื่อสาร โทรคมนาคม และระบบเครือข่ายไร้สายสำหรับการสื่อสาร เช่น อุปกรณ์ที่ใช้ส่งสัญญาณความเร็วสูงสำหรับ 5G หรือ Optical Transceiver กล้องวงจรปิดที่รองรับเทคโนโลยี AI และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์อัจฉริยะและขนส่งสาธารณะหลังจากตลาดยานยนต์ในภูมิภาคอาเซียนปรับตัวดีขึ้น สำหรับความสำเร็จในด้านผลการดำเนินงานในไตรมาส 3 ของปีนี้ดังกล่าว ยังส่งผลดีต่อกำไรสุทธิในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ที่ปรับตัวสูงขึ้น 42.56% หรือทำได้ 834 ล้านบาท หรือคิดเป็นอัตราการทำกำไรสุทธิอยู่ที่ 7.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 5.1% โดยมีรายได้รวมอยู่ที่ 11,705 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 1.4% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน เราประสบความสำเร็จในการผลักดันการเติบโตของผลการดำเนินงานในไตรมาส 3 ที่เติบโตแบบก้าวกระโดด ซึ่งเป็นความสำเร็จในเชิงการบริหารจัดการด้านซัพพลายเชนและการบริหารจัดการต้นทุนที่มีประสิทธิภาพ ในช่วงที่อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ประสบกับการขาดแคลนวัตถุดิบ รวมถึงมีความยืดหยุ่นในการปรับราคาสินค้ากับคู่ค้า พร้อมใช้ความสามารถด้านการผลิตที่ดี เพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ของ SVI ที่มุ่งผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อป้อนให้แก่อุตสาหกรรมที่เป็นเมกะเทรนด์ของโลก อย่าง 5G หรือยานยนต์อัจฉริยะได้อย่างดี นายสมชายกล่าว กรรมการผู้จัดการ SVI กล่าวว่า ภาพรวมการดำเนินงานในปีนี้ มั่นใจว่ารายได้จากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐจะเติบโตได้ตามเป้าหมาย 10% โดยบริษัทมุ่งให้ความสำคัญกับการจัดการวัตถุดิบด้านซัพพลายเชน คาดหลังซื้อกิจการโชโฮกุไพโอเนียประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญการผลิตอุปกรณ์สำหรับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์ จะทำให้ SVI มีความมั่นคงด้านวัตถุดิบและบริหารจัดการต้นทุนการผลิตได้ดี เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า และช่วยส่งเสริมการดำเนินงานในปีนี้ให้เติบโตเป็นไปตามแผนนั่นเอง สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ